วิธีการคลึงนะคะ เราก็ตัดฟองอากาศก่อนค่ะ วิธีการคลึงนะคะเราก็ เอามา คลึง ให้มันเป็นกลมๆนะคะเบาๆ คลึงซ้ายวนไปนะคะวนไปแบบนี้นะคะก็จะกลมๆอยู่ตรงนี้นะคะแล้วข้างล่างมันก็จะเป็นก้นหอยนะคะเสร็จแล้วเราก็จับนะคะ นี่ค่ะมันก็จะ เนียนๆเอาเนียนๆไว้ข้างบนนะคะ วิธี อย่างนี้ค่ะแล้วก็คลึงไว้ก่อนนะคะ หรืออีกคลึงอีกแบบก็ได้ถ้าใครทำแบบนั้นไม่ถนัดก็สามารถทำแบบนี้ได้ค่ะดึงดึงอ่าแล้วก็ให้มันกระจุกอยู่ข้างล่างนี่อย่างนี้ค่ะดึงให้ความเนียนอยู่ข้างบน ค่ะแล้วก็ดึงแบบนี้นะคะ อ่า เสร็จแล้วเราก็จับตะเข็บ ให้มันติดกันอย่างมิดชิดนะคะเดี๋ยวมันจะดีดขึ้นมาค่ะถ้าเราไม่ถ้าเราไม่ จับตะเข็บให้มันติดกันนะคะ อ่าเราก็เอาข้างเนียนๆอยู่ข้างบนนะคะ นี่ค่ะอ่าอีกรอบหนึ่งค่ะ ดึง ดึงลงไปนะคะดึงลงไป ดึงลงไปให้มันเป็นก้อนกลมๆดึงเพื่อที่ความเนียนมันก็จะได้อยู่ข้างบน หน้าขนมปังเราก็จะได้เนียนนะคะถ้าเราไม่คลึงให้มันเนียน เนื้อขนมปังของเราจะออกมาไม่สวยนะคะ มันก็จะเป็นเส้นเป็นขรุขระแบบนี้นะคะ อันนี้เราหาความเนียนค่ะ ก็จะเนียนอพอได้เนียนแบบนี้ปุ๊บ ข้างล่างเราก็จับ จับตะเข็บให้มันติดกันแบบอย่างสนิทเลยนะคะ อีกค่ะครึ่ง อ่าคลึงจนมันเนียนแบบนี้นะคะ อ่าแบบนี้อ่าแล้วก็จับนี่มันจะเป็นก้นหอยตรงนี้แล้วก็จับให้มันติดกัน อ่า อย่างนี้นะคะ อย่างนี้ค่ะเอาเนียนๆอยู่ข้างบนค่ะ อ่าให้ให้ได้เนียนๆแบบนี้นะคะ โอเคค่ะ อ่าคลึงนะคะเนียนๆค่ะ อ่าแล้วก็จับตรงนี้ จับให้สนิทนะคะ โอเคค่ะ